สมัคร LINE MAN ยากไหมทำยังไง สวัสดีครับ ผมแม็กบางละมุงนะครับ ซึ่งหลายคนถามเข้ามาว่า สมัคร LINE MAN ยากไหมทำยังไง ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ วันนี้ผมมีคำตอบนะครับ การสมัคร LINE MAN นะครับ ก็ต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมีอายุ 20-65 ปีนะครับ 2 ต้องมีรถเป็นของตัวเองหรือว่ารถของคนอื่นก็ได้นะครับ 3นะครับต้องมีเอกสาร 5 อย่าง เอกสาร 5 อย่างนี้ก็จะมี 1 เลยบัตรประชาชนนะครับที่ยังไม่หมดอายุ 2 เลยใบขับขี่ส่วนบุคคล หรือว่าใบขับขี่สาธารณะก็ได้ที่ยังไม่หมดอายุนะครับ 3นะครับมีเอกสารสำเนารถนะครับ 4นะครับป้ายภาษีพรบนะครับที่ยังไม่หมดอายุนะครับ 5 สมุดบัญชีธนาคารนะครับ ซึ่งการสมัคร LINE MAN เนี่ยยากไหมนะครับ การสมัคร LINE MAN เนี่ยง่ายมากง่ายกว่าแอปพลิเคชันอื่นๆอีกนะครับ เพราะมีขั้นตอนไม่มากนะครับ แค่โหลดแอป LINE MAN ที่เราจะขับมานะครับ แล้วก็ล็อกอินผ่าน LINE นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปหน้าโปรไฟล์กรอกชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับ แล้วก็เบอร์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ แล้วก็ชื่อบุคคลที่สามารถติดต่อได้ 2 ท่านแล้วก็เบอร์โทรด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็อัปโหลดเอกสารเกี่ยวกับใบขับขี่นะครับ แล้วก็ต่อไปด้วยอัปโหลดเอกสารเกี่ยวกับรถนะครับ ถ้าเป็นรถผู้อื่นนะครับ ก็ต้องใช้บัตรประชาชนเจ้าของรถเซ็นยินยอมว่าให้นายกนายขอเนี่ยสามารถสมัครขับแอปพลิเคชัน LINE MAN ได้นะครับ จากนั้นนะครับพออัปโหลดเอกสารรถเสร็จนะครับ ก็ถ่ายรูปรถถ่ายรูปภาษีพรบนะครับ ลงในแอปพลิเคชัน ตามด้วย ถ่ายรูปสมุดบัญชีธนาคารนะครับที่เรามีหรือตามที่แอปพลิเคชันบังคับ ให้เรากรอกเลขบัญชีไปในแอป แล้วก็กดยืนยัน จากนั้นนะครับ ก็เขาจะมีอบรมให้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยทำทางลัดไม่ต้องอบรม กดผ่านมาอบรมแล้วนะครับ ก็ทำข้อสอบเลยเพียงแค่ 10 ข้อนะครับ จากนั้นก็รอเปิดระบบ แต่แอปพลิเคชัน LINE MAN เนี่ยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ถ้าสมัครแล้วนะครับ ไม่รู้จะเปิดระบบวันไหนนะครับ แต่ผมมีแท็กติกง่ายๆในการสมัครก็คือเข้าไป search ดูใน Facebook นะครับ ค้นหาว่าต้องการสมัครคนขับ LINE MAN นะครับ แน่นอนครับ มีแอดมินหรือว่าตัวแทนรับสมัครอยู่ตามกลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับ ก็คอยปรึกษาเขาหรือว่าถ้าไม่แน่ใจว่า ใครเป็นคนรับสมัครนะครับ ก็ ให้เข้าไปดูเครดิตหน้าเฟซเขานะครับ ถ้ากลัวเขาเป็นมิจฉาชีพเข้าไปดูหน้า Facebook เขาว่าเขามีตัวตนไหมนะครับ แล้วก็ถามคนที่เคยสมัครกับเขาว่าทำยังไงนะครับ ก็ ทุกวันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสมัครครั้งแรกเนี่ยจะได้ ทุกประเภทบริการเหมือนแอปพลิเคชันอื่นหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยเพื่อนผมสมัครไปหลายคน นะครับ ก็ได้ แค่ประเภทบริการวินนะครับ ส่วนการสมัครเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่ถ้าสมัครเองนะก็ขึ้นอยู่กับบางพื้นที่ขึ้นอยู่กับ การตรวจสอบเอกสารแต่ละพื้นที่ด้วยว่าจะเปิดมา เร็วแค่ไหนนะครับ แต่สมัครผ่านทางแอดมินหรือว่าตัวแทนรับสมัครเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับเปิดเร็วแน่ไม่เกิน1อาทิตย์ ผมรับรองได้นะครับ เปิดเร็วกว่าปกติ แต่ประเภทบริการก็จะได้แค่ วินเท่านั้นนะครับ กว่าจะเปิดอาหารก็ต้องวิ่งวินรอนะครับ นะก็การสมัคร LINE MAN ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ